KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
อ๋อเหรอ สภาพหาเก็บเหรียญไอ้เหี้ยว่าผมว่ายน้ำยังไม่เป็นเลย
เราอยู่ไหนน่ะ
มันไม่มีกระทงลอยอ่ะมันมีแต่ให้ดู
อ๋อดูเฉย
มึงเดินหนีกูทำไมอ่ะ
เอ้า ตกใจหมด
คิดถึงกะหล่ำจังเลยอ่ะ
เจ๊ใจรักตำรวจจริงครับเจ๊
ร่างนี้ล่ะ
จริงอะไรนะ
เจ๊
เออเป็นร่างนี้เหรอ
คือกูร่างนี้อยู่แล้วปกติอยู่ที่เคเคแค่นั้นแหละที่กูร่างผู้หญิง
เอาเหรอ
เออ
คิดว่าเป็นร่างเจ๊
ไม่
หาร่างตกพูดนะนี่มาหาไม่หรอกจริงๆมันไม่ได้ใจรักตำรวจหรอกมันชอบมาหลอกแดกของราชการ
หล่อ ไหมกะหล่ำ ใช่ปะ สวัสดีครับสุดสวย
บอกเลยจริงๆมันไม่รักตำรวจหรอกมันชอบมาแบบว่าหลอกแดกของราชการเนี่ยมันชอบอมของหลวง
ก็แครอทมันเป็นผบก็มันเล่นกับมันนิดหน่อยเบาๆ
เออแครอทไปไหนไม่เห็นเลยวันนั้นกูเจอที่นอนอยู่ในหอ
วันนี้มันไม่ว่างวันนี้มันไม่ว่างวันนี้
ขับฮอเสี่ยวระเบิดมากกูลุ้นมากเลยวันนั้น
นางไม่ว่าง
อุ้มกูอะ
นางไม่ว่าง เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเองดูดิ
ว่า
วันนั้นยายพุดดิ้งก็เข้ามาแต่วันนั้นฉันไม่อยู่
เมื่อไหร่มันอยู่ด้วยกัน
โทรเสียงเลยให้พ่อฉันโทรเสียงมากูตลกมาก
เป็นไงสบายดีน้องกลาม
สบายดีครับเจ๊สบายดีครับ
มาเล่นแกงนี่สิแม่ เข้าทำไมตำรวจกูงงมาก
ไม่เล่นค่ะ ขี้เกียจฟาร์มเนาะ ไม่มีเวลาด้วย
อะไรมึงอยู่นี่มึงน่าจะชอบมันมีบัตร auto farm นะ
ไม่เอาไม่เล่น มาดู เอ้ยได้ข่าวว่า อะไรนะ เคยมีปัญหากับเทียใช่ไหม
โอ้ยมึงมาพูดอะไรตรงนี้เนี่ยชาวบ้านเขาอยู่เยอะกูงงมากไปคุยตรงโน้นค่ะแกก็โดนกระทืบ
ใครวะน่ะ
กลางดงกระทงเลยเจ๊
ก็พอดีมีน้องรู้จักกันอยู่ในแก๊งเทียน่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งแหละ
อ๋อใช่เหรอ
ชื่อเจิร์ก
อ๋อเจิร์ก
เธอรู้จักเหรอ
รู้จัก รู้จัก
เธอพูดเหมือนรู้จักเลยหล่
อ๋อเขานี่ไงเขาที่แทงโนซอฟไง จ่ายให้เธอ
รู้จักกันพอดีรู้จักกันจากประเทศหนึ่งแล้วได้มีโอกาสรู้จักกันแค่นั้นเอง
แต่ไม่รู้แต่ ตอนนั้นกับตอนนี้มันคนละอย่างอะไรเจ๊ตอนที่ว่ามีเรื่องอะไรตอนเป็นช่างใช่ไหมไอ้ตอนที่แบบว่าพวกเขาใส่ชุดช่างอ่ะ เขาดูแบบว่า ตึงมาก
ส้นตีนจริง
แต่พอตอนเนี้ยมันดูเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ ผมก็มองเขาเปลี่ยนไปแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าเขามองยังไงนะแต่เขาก็คุยดีหมดผมก็คุยดีกับเขา
ก็ต้องมีรีดหน่อยป่ะ รอชมเหรอ
อีนี่เป็นนางเชียร์
เหรอ
อันว่าจะมาเคลียร์ให้นะอันนี้
กูว่าจะมาแบบเคลียร์ให้กูว่าเอามาเคลียร์ให้ตีกัน
ก็ไม่ใช่ไม่มีอะไรก็ก็รู้จักกันเฉยๆแล้วแบบบังเอิญ รู้ว่าอ๋อเคยมีปัญหากับเคสอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ไม่มีอะไร
แต่มึงมากูว่าอุ่นใจเวลากูนอนอยู่ในหอจะรู้สึกว่ามีตำรวจน้ำดีสองคนแล้วนั่นแหละแครอท วันนั้นไอ้เหี้ยวันนั้นคนตีกันตำรวจยืนเมาส์กับกูเป็นชั่วโมงอ่ะจนเคสอุ้มอ่ะขับผ่านหน้าตำรวจยังยืนคุยกับกูอยู่เลยแล้วกูบอกว่าตำรวจไม่ไปไล่เคสอุ้มหรอเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปก็ได้กูฮะ
เอาไม่ดีหรอ
ตอนกูอยู่เดี๋ยวหอก็คงเมาส์อย่างนี้สินะ
เอาไม่ดีหรอเวลามึงอุ้มแล้วตำรวจคุยเล่นอย่างนี้แล้วไง
ส่วนมากจะโดนครับส่วนมาก
เฮ้ยให้กำลังใจแก๊งตัวเองหน่อยดิเฮ้ย
อะไรอะวันนั้นน่ะนอนหอไปสองอ่ะวันนั้นอ่ะ
ไอแก๊งเรามีได้วยหรอ
มี ถนนกับใครนะ
วายถนน
กับคานอ
ก้าวหน้าก้าวหน้าโดนโปรซิสเต็ม
ก้าวหน้าก้าวหน้าโอเค ช่วงนี้ก็นิดนึงแบบ คุณลีนก็ชวนเล่นแต่ TFT อะไรก็มัน
คุณลีน
เจ๊เหรอคุณลีนเขาไปชวนเจ๊เลยเหรอ
คุณลีนปนวา
หนักไหมวันก่อนเล่นด้วยกันไง แล้วทีนี้ก็แบบนางก็ชวนมันในเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางที
สภาพคุณลีน
ตอนนี้ก็น่าจะกดอยู่เหมือนกัน แฉ
กดตลอด24ครับกดตลอด24
แฉเลย เนี่ยคนนั้นเขาแบบติดไม่ไหวติด
เขาแบบเอ้ยแต่เขาจะไปไอ้นี่นะหรือยัง
ไม่รู้
อะไรนะอะไรเธออะไรนะ
UF
เขาจะไปแบบโด่งดังละ
UF ครับ UF
อ๋อโอเครู้เรื่องละ
ได้ครับ UF
รู้เรื่อง
UF Semi Pro
เข้าใจ ก็ให้เขาไปมันก็น่าจะสนุกเขาแหละเขาน่าจะชอบ แต่ไม่รู้ติด TFT หรือเปล่านะถ้าติด TFT แล้วไม่น่าได้ซ้อมปะ
เออจริงไม่ไปหรอกดูทรงอ่ะ
แอบเมาส์เหรอเนี่ยแอบเมาส์แอบเมาส์พ่อมึงนะเนี่ย
เออเอ็มบอกเออ
อืม
ไม่ไปหรอกจะมีที่ไหนแบบอยู่เล่นแก๊งแล้วได้เล่น
แต่
ใช่ไหมเออใช่ไหม
เกมนอกอ่ะไม่มีหรอก เออ
มีแค่ KyoSuay เท่านั้นแหละ
จริงปล่อยให้ไปเล่นเกมนอกกูงงมาก
อืม ทรงตึงแต่จนอยู่เลยใช่ไหม
เอย
ใช่ไหมทรงตึงแต่จนอยู่เลยเออ
จริงครับจริงจนอยู่
เออยืมตังค์ได้ไหมเจ๊
ที่ไม่เปิดตู้เพราะอะไร
ของมันเยอะเกิน
เพราะไม่มีเลย
เออของอาย เนาะโอเคกระหล่ำก็น่าจะได้เจอกันบ้างแหละเพราะว่าพี่เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน นะ
งั้นเจ๊จะไป ปลดล็อก skin ทองคำหรือเปล่าเนี่ยเห็นไปทุกกรมเลย ไป
<laughs>
เออ
ทุกเมืองเลยตำรวจเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอจีก็เป็นตอนนี้แม่งเป็นทุกเมืองเลย
ใช่หรอแล้วก็มีเวลาเล่นเหรอวะแล้วก็ไปที่นู่นก็เป็นผบปะ
ลองเป็นลองของที่โอจี
เออ
ที่ไหนนะ
ที่โอจี
อ๋อที่โอเค
งงมากขยัน
แล้วที่วัดเหรอครับที่วัด
หลักๆก็อยู่ถ้าหลักๆก็อยู่โอจีแหละแต่วัดก็เป็นครูฝึกแต่ว่าวัดไม่ค่อยแบบคือตรวจงานข้างนอกมากกว่าจริงๆไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรอกคือทำงานข้างนอกด้วย
ใช่ อ๋อนึกว่าตรวจตามงานตำรวจแบบโอซี
ไม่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 ขนาดนั้น
นึกว่าเขาคัดขนาดนั้นผมคิดว่าเขาคัดขนาด
ไม่คือเข้าใจไหมว่าเป็นตำรวจอ่ะมันไม่ได้ฟาร์มไงเข้าใจป่ะเราไม่ได้มี
อืม
คือเราไม่ได้มีความรับผิดชอบในการที่จะต้องเล่นแก๊งใช่ไหมมันก็เลยแบบเออเข้าสะดวกเข้าเวลาไหนก็เข้าแต่พอเป็นแก๊งเนี่ยคือเราไม่สะดวกตรงที่ว่า
อืม
มันจำเป็นที่ต้องอยู่กับทุกคนคือเราก็เกรงใจถ้าเล่นแก๊งแล้วเราไม่เต็มที่อ่ะเข้าใจใช่ปะเออ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมอีนี่อยู่แต่ตำรวจวะอะไรเงี้ยเก็ตปะอืม
คือมันชินแหละผมว่ามันแบบว่ามันสนุกกับการเป็นตำรวจใช่ไหมครับ
ใช่มันชิน ใช่คือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราว่างเราก็เข้ามาเล่นไม่ว่างก็แค่ไปนอนไม่ว่างก็แค่ไปทำงานอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้แบบ มันมีความรับผิดชอบนะเล่นแก๊งอะถูกไหมกระหล่ำคือเราต้องแบบเออเข้ามาฟาร์มเข้ามาเพื่ออยู่กับเพื่อนหรือว่ามีความรับผิดชอบก็คือส่งเงินแก๊งหรือเล่นกับแก๊งอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นน่ะพี่ไม่สามารถทำได้แล้วนะตอนนี้ก็เลยแบบไม่มีโอกาสได้เล่นด้วยจริงๆใจตอนแรกก็อยากมาเล่นด้วยนะตอนแรกอะ
ใช่ครับใช่ใช่
ที่สลีปแบบ มานี่อะอะไรเงี้ยตอนแรกก็อยากจะมาเล่นด้วยแต่ว่านั่นแหละไม่สะดวกจริงๆจริงๆตอนแรกก็อยากมา
เออก็ชวน
อืม
ชวนฟาร์มออโต้นะเพื่อเป็นใจ
เออไว้ว่างๆเดี๋ยวไปเจอหม่องเจอเลี้ยวหน่อยคิดถึงน้องๆหมดเลยทุกคน
ขอเสียงปลุกใจหน่อยเจ๊ขอเสียงปลุกใจหน่อยครับ
KyoSuay สู้ไม่สู้
<laughs> ยังตาตึงใจแต่พี่จ่อยอะพี่จ่อยอะพี่จ่อยอะผมคิดถึงพี่จ่อยอยู่นะ
โอ้แต่เออแต่จอย
โอ้ยน่าจะทำงานปะ
หายไปเลยเนาะ
เขาน่าจะทำงานนะคนนั้นน่ะ
ไม่เห็นมาแวะด้วยเลยเนี่ย
น่าจะทำงานนะคนนั้นน่ะเออ
อืม
เออเดี๋ยวถ้าอนาคตไกลๆมีโอกาสเนาะเดี๋ยวร่วมเดินทางด้วยอีกเหมือนเดิมนะไม่ลืมอยู่แล้ว พี่น้องกันตลอดไปนะครับหรือไม่ก็อาจจะเข้าเทียร์มาตีเคสแม่งเลยจบ
ได้ครับได้
เอา
ได้
เอา
จบ
ได้ได้
ไม่มึงก็ไป meeting ดิครั้งหน้า
เอาพลิปล็อกเหรอ เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
เออ
โอเค
เดี๋ยวชวนเลยอ่ะด้วย
ได้เลย เดี๋ยวไปไล่เคสก่อน
เออมึงที่เนี่ยแค่มึงมาแข่งรถก็มีส่งแก๊งแล้วนะเว้ยอย่างพ่อฉันอ่ะพ่อฉันก็แค่แข่งรถแล้วก็ส่งแก๊ง
เนาะ เออ
วันเนี้ยผมแข่งรถได้600,000
มึง
เออ
ไม่คือรู้แต่ด้วยความที่เข้าใจไหมว่านั่นแหละเรื่องแก๊งไงมันก็ต้องแบบ peak time ต้องมามันต้องเล่นแล้วบางทีเราไม่สะดวกอ่ะเข้าใจไหมเราก็เกรงใจ
ต้องมาไอด อปอะไรเงี้ยยัง
เออเข้าใจปะ คือถ้ากูสะดวกกูเล่นอยู่แล้วเพื่อนเข้าใจไหมเพื่อนกูคือกูก็อยากเล่นกูก็อยากอยู่กับพวกมึงอยู่แล้วนะพวกมึงก็คือ น้องๆหรือแก๊งที่อันดับหนึ่งในใจอยู่แล้วที่จะเล่นอ่ะที่คิดจะเล่นอ่ะแต่มันไม่สะดวกไงเราก็ไม่อยากที่จะไปเอาเปรียบอ่ะพูดตรงๆ
เดี๋ยวเช่ เขินเนี่ยเขินนะ
มันก็เกรงใจอ่ะแค่นั้นเอง อืม ตอนแรกมึงมากูก็อยากมาไม่ใช่ไม่อยากมาหรอก ไม่ว่างไง นั่นแหละ
เออตอนนี้มีเอ้ยเด็กๆเยอะมากเลยนะตอนเนี้ยเคสอะ
หรอ
แบบเออไปแบบบำเลอได้เลยตอนเนี้ยคือแบบเซตแบบว่าเด็กๆเต็มเลย
เอาผู้ชายมารอป้าหล่ำดูดิงง
เออมีแบบอาเธอร์คือแบบตุยหนุยมากแบบแก้มหน้าหยิกน้องจูก็คือแบบว่าผู้ชายปากลายแต่แบบแซ่บเวอร์อย่างเงี้ยเซต้าก็คือบักเคมเบะมึง
<laughs> เจ๊คิดถึงตลอด <laughs>
ตัวบักเคมเบะขี้ฉา
งง
เซต้าคือแบบตัวแบบเคมเบขี้ฉาก็คือแบบอุ้ยมึงเซต้าคือแบบว่าถ้าไปร้านเหล้านึกถึงผู้ชายเด็ก enjoy ก็คือเซต้าได้เลย
แต่แก๊งเราก็ยังเหลือสองป้าที่ยังอยู่ทุกวันเนาะแค่นั้นแหละ
อันนี้พูดจริง เหลือหนนคนเดียวนะ
มึงด้วยค่ะ
ไม่นะฉันยังแบบอ๋ออย่างเงี้ย
อืม โอเค
เจ๊แล้วตำรวจมีอันนี้ป่ะครับ
อะ
อาสาป่ะครับอาสา
อะไรนะ ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ที่นี่ไม่มีไม่มี
โอ้ยที่นี่หน่วยงานเต็มกระบะ
อยากเป็น
ไม่มีไม่มี หมอน่าจะเยอะกว่าปะ
จริงอยู่ทุกยุคจริงโอเค
หมอน่าจะเยอะกว่า
เออแต่ที่หมอเยอะมากอะอยากรู้ว่าเขาแบบไม่เบื่อเหรอ
ก็ดีแล้ว
แต่ดีจริง
อืม เป็นไงเหนื่อยไหมมานี่
นิดนึงครับนิดนึงก็เหนื่อยกว่าที่เดิมอยู่ครับ
เหนื่อยกว่าเนาะ
ใช่เหนื่อยอันนี้ก็
เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
คู่แข่งเยอะด้วยปะ
ลูกแข่งเยอะด้วย
ดีแล้วมันจะได้แบบ
ด้วยความที่เราต้อง active ชนกับเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออมันจะได้แบบตื่นตัวตลอดเวลาเนาะ
หนุกหนุกหน่อย ช่วงนี้ก็เปื่อยหน่อยครับเพราะว่ามันประมูล
ถ้าได้หนุกหนุก ปามาดิ
ใช่ครับเปื่อย
แต่ละแก๊งก็น่าจะไม่ตีกันเนาะน่าจะฟาร์มกันอย่างเดียว
ใช่ครับ
เออ
แก๊งแต่แก๊งก็โฟกัสประมูลกัน
ดีแล้วได้มาเจอก็คิดถึงคิดถึงน้องๆคิดถึงทุกคนเหมือนเดิม โอเคกะล่ามเดี๋ยวไว้ยังไง เจอกัน
ได้ครับเจ๊ได้ครับได้ครับได้
น้อง คิดถึงเสมอครับ
คิดถึงครับคิดถึงครับ มีอะไรก็มาแวะเวียนกันได้แลนแดงเจ๊แลนแดงอยู่แลนแดง
แล้วก็ ได้เลยแลนแดง แลนแดงก็คือคาสิโนเนาะ
แลนแดงที่นี่นะแลนแดงที่นี่นะ
อ่าคาสิโนคาสิโนเข้าใจ
อ่าครับ
โอเคครับไว้เจอกัน
ได้ครับเจ๊ได้ครับได้ครับ
ครับสู้ๆ
รีบมาอย่างเนี้ย
เชียร์เชียร์เสมอ เข้าห้องน้ำนี่
ได้ครับ แทงกูด้วย
ไป
แฮกแน่